การเปิดประเทศ ในออสเตรเลียตอนนี้ก็ต้องชะงักที่จะเปิดขึ้นในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับสกอตต์มอริสันนายกรัฐมนตรีของออสเตรเลียต้องเบรกอย่างกระทันหัน หลังจากรัฐมนตรีของเขาก็ออกมาประกาศ ว่าวันที่หนึ่งพฤศจิกายนจะเปิดประเทศนะครับหลังจากที่ การเปิดประเทศนั้นแน่นอนฮะก็จะเปิดอย่างไม่มีเงื่อนไขสนับสนุนการท่องเที่ยวแต่ตอนนี้ติดเบรกหัวทิ่ม นะครับระงับการเปิดประเทศแบบกระทันหันและให้เข้ามาได้เฉพาะคนที่มีสายสัมพันธ์กับสหรัฐขออภัยกับออสเตรเลียเท่านั้นคนอื่นนอกจากนี้ออสเตรเลียยังคงไม่ยอมให้เปิดที่ผ่านมาการแข่งขันระหว่างไทยกับออสเตรเลียซึ่งแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ให้เป็นอันดับหนึ่งของโลก สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ ทางสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับรวมทั้งการเปิดประเทศอย่างเป็นทางการที่กำลังเกิดขึ้นในหลายๆประเทศ เริ่มต้นที่ซิดนีย์ฮะก็มีการดีเดย์ที่จะเปิดประเทศในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ฉีดวัคซีนครบโดสโดยไม่ต้องมีการกักตัว นะครับทางการของซิดนีย์ออสเตรเลียนะครับประกาศเปิดรับผู้เดินทาง จากต่างประเทศที่ฉีดวัคซีนครบโดสนะครับโดยแบบไม่ต้องมีการกักตัวในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นายกรัฐมนตรีมอริสสกอตต์มอริสันนะครับออกมาย้ำเตือนว่าการผ่อนปรนในระยะแรกจะยัง ให้สิทธิเฉพาะพลเมืองและผู้ที่มีถิ่นกำเนิดถาวรเท่านั้น นะครับออสเตรเลียเริ่มใช้มาตรการนะครับปิดพรมแดนมาตั้งแต่เดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ เพื่อสกัดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า โดยอนุญาตให้เฉพาะพลเมืองผู้คำนับถาวรในประเทศแต่ต้องผ่านกระบวนการกักโรคที่โรงแรมอีกเป็นเวลาสองสัปดาห์และผู้ที่ต้องเดินทางจะต้องออกค่าใช้จ่ายเอง นะครับขณะที่ผู้ประสงค์เดินทางมายังนครซิดนีย์ต้องแสดงหลักฐานการยื่นการฉีดวัคซีนครบโดสนะครับและมีผลตรวจโควิด สิบเก้า เป็นลบก่อนที่จะขึ้นเครื่องมายังออสเตรเลีย นะครับอย่างไรก็ดีนะครับแผนการรับนักท่องเที่ยวแบบฟรีสไตล์ของเพอร์รอตเทสนะครับถูกเบรกทันควันเมื่อคำสั่งของนายกรัฐมนตรีสกอตต์มอริสันยืนยันว่าออสเตรเลียยังคงเน้นเปิดรับเฉพาะพลเมืองและผู้พำนักถาวรในระยะแรกๆเท่านั้น มาตรการผ่อนคลายที่เป็นสิทธิพลเมืองและผู้พำนักในออสเตรเลียก่อนรัฐบาลยังไม่มีแผนเปิดรับวีซ่า ประเภทอื่นในยัง ออสเตรเลียนะครับมอริสันได้มีการระบุว่ามารดานะครับบิดาของพลเมืองออสเตรเลียที่อาศัยอยู่ในต่างแดนอาจได้รับอนุญาตให้เดินทางเข้าได้ด้วยนะครับรัฐนิวเซาท์เวลส์มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่ สามร้อ เก้าสิบเก้า ราย ซึ่งถือว่าเป็นการลดลงหลายเท่าตัวเคยพุ่งสูงสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า คนเมื่อเดือนกันยายนและคาดว่าจะมีประชากรวัยผู้ใหญ่ ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับภายในสุดสัปดาห์นี้ซึ่งถือว่าเร็วกว่ารัฐอื่นๆ <coughs> นะครับในขณะที่ อีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะซึ่งก็เป็นการจับตามองระหว่างไต้หวันกับจีน นะครับสีจิ้นผิงต้องรวมชาติเสี่ยงจุดชนวนสงคราม ความตึงเครียดระหว่างจีนกับไต้หวัน นะครับทวีความรุนแรงมากขึ้นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากกองทัพปลดแอกประชาชนนะครับมีการส่งฝูงบิน ขับไล่นะครับและอากาศยานทางทหารจำนวนหนึ่งร้อยลำเข้าสู่เขตแสดงตนเพื่อความปลอดภัยทางอากาศ ไทเปอย่างต่อเนื่องเมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมท่ามกลางความกังวลของนานาชาติว่าสถานการณ์อาจจะลุกลามบานปลายนำไปสู่การเผชิญหน้าทางทหาร นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งการท้าทายกลุ่มตาลิบันมีการวางระเบิดในไอของกลุ่มไอซิสถล่มมัสยิดใน ในกันดาฮานะครับตายเกลื่อนกว่าสี่ศพ มือระเบิดฆ่าตัวตายโจมตีมัสยิดนิกายชีอะในเมืองกันดาฮาทางตอนใต้ของอัฟกานิสถานระหว่างพิธีละหมาดในวันศุกร์ ทำให้มีผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า สี่สิบเอ็ด คนได้รับบาดเจ็บจำนวนมากกลุ่มติดอาวุธรัฐอิสลามโคราซานได้ออกมาแสดงความรับผิดชอบ ต่อการสังหารหมู่พุ่งเป้าการเล่นงานชุมชนมุสลิมชีอะต่อเนื่องเป็นครั้งที่สองตามหลังเหตุระเบิดในมัสยิดชีอะที่เมืองกุนดุชนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ที่ฆ่าชีวิตไปกว่า หกสิบ คนฮะซึ่งกลุ่มไอซิสก็ได้รับการสนับสนุนจากฝั่งของตะวันตก เกิดเหตุแผ่นดินไหวนะครับเกิดขึ้น สี่จุดแปด เมกะจูดนะเขย่าบาหลีเสียชีวิตอย่างน้อยสามราย เกิดเหตุแผ่นดินไหว สี่จุดแปด เมกะจูดนะครับที่เกาะบาหลีของอินโดนีเซียเมื่อเช้าวันที่ สิบหก ตุลาคมเบื้องต้นมีรายงานคนเสียชีวิตแล้วอย่างน้อยสามราย นะครับ ได้รับบาดเจ็บอีกเจ็ดคนนะครับสำนักงานค้นหาช่วยชีวิตแห่งอินโดนีเซียระบุว่า จุดที่ได้รับความเสียหายรุนแรงคือเขต การังอาเซิมและ บังกลี จังหวัดตะวันออกทางเกาะนะครับและเวลานี้ปฏิบัติการค้นหาได้ยุติไปแล้วแต่ทางการยังคงเฝ้าจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ในขณะที่เพนทากอนนะครับเยียวยาครอบครัวเหยื่อ นะครับที่โดนสหรัฐอเมริกาถล่มพลาดนะครับเปิดโอกาสย้ายถิ่นฐานไปยังสหรัฐอเมริกา นะครับกระทรวง กลาโหมของสหรัฐอเมริกามอบเงินเยียวยาที่ไม่เปิดเผยจำนวนให้แก่ครอบครัวของพลเรือนของอัฟกานิสถานจำนวนสิบคน ที่เสียชีวิตนะครับปฏิบัติการโจมตีโดยอากาศยานไร้คนขับของสหรัฐอเมริกาเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาถ้อยแถลงของเพนทากอนระบุว่ากระทรวงได้มอบเงินเยียวยาเพื่อแสดงความเสียใจ ต่อครอบครัวและประสานกับกระทรวงการต่างประเทศโดยเปิดโอกาสให้สมาชิกครอบครัวนะครับย้ายถิ่นฐานไปยังสหรัฐอเมริกาหากพวกเขาต้องการ ผู้ช่วยรัฐมนตรีกลาโหมฝ่ายนโยบายได้ประชุมหารือแนวทางไกลฮะกับสตีเวนกวนนะครับผู้ก่อตั้งและก็ประธานองค์กร ซึ่งเป็นหน่วยงานบรรเทาทุกข์เซมารีนะครับอามาดีเคยทำงานมาด้วยนะครับก่อนที่จะถูกโดรนสหรัฐอเมริกาล็อกเป้าโจมตีจนเสียชีวิตเมื่อ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งตอนนั้นสหรัฐอเมริกาบอกว่าเป็น กลุ่มไอซิสนะครับแต่ปรากฏว่าตอนหลังก็ยอมรับว่าไปยิงผิดทำให้ ชาวอัฟกานิสถานและเด็กเสียชีวิตไปถึงสิบราย ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็มีความจำเป็นจะต้องหันมาเผชิญความจริง ปกป้องไต้หวันนะครับจากการบุกของจีนและก็จะปกป้องอย่างไรนะครับสื่อตะวันตกได้มีการรายงานว่าถึงแม้จะจีนยังคงจะอยู่ห่างไกลเมื่อเปรียบเทียบกับสมรรถนะทางการทหารของสหรัฐอเมริกา โดยองค์รวมในปัจจุบันแต่จีนนั้นไม่ได้จำเป็นจะต้องไล่ตามในทันทีเลย เมื่อต้องการจะท้าทายสหรัฐอเมริกาที่ไต้หวันซึ่งอยู่ ตรงบริเวณแค่นี้นะครับ จากชายขอบของจีนออกไปนิดเดียวนะครับการที่จีนกำลังเสมือนปีศาจร้ายที่กระโจนเข้าสู่สงครามเพื่อบังคับไต้หวันให้ ยอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับแผ่นดินใหญ่นะครับกลายเป็นสิ่งที่บังคับให้สหรัฐอเมริกาในฐานะ นะครับผู้สนับสนุนไต้หวันทั้งการทูตและการทหารต้องหันมาสู่ความจริง นะครับในขณะที่สสของอังกฤษปรากฏว่าถูกแทงเสียชีวิตในโบสถ์นะครับตำรวจเร่งสอบก่อการร้ายโยงนะครับ อิสลามิส เซอร์เดวิด เอมิสนะครับสสพรรครัฐบาลของอังกฤษถูกแทงเสียชีวิตในโบสถ์แห่งหนึ่งระหว่างการเดินสายพบประชาชนในเขตเลือกตั้ง ที่มณฑล เอ็กเซ็กซ์นะครับขณะที่ตำรวจเริ่มเปิดการสอบสวนในฐานะคดีการก่อการร้ายนะครับเขาอายุ หกสิบเก้า ปีเป็นสสคอนเซอร์เวทีฟนะครับถูกคนร้ายใช้มีดจ้วงแทงหลายครั้ง ที่โบสถ์นะครับในเมืองลีออนซีทางตะวันออกของกรุงลอนดอนโดยเหตุที่เกิดขึ้นเป็นช่วงเวลาเที่ยง ตำรวจหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายซึ่งตรวจสอบที่เกิดเหตุได้ประกาศในช่วงกลางดึกว่าเหตุเกิดขึ้นเป็นการก่อการร้ายและการสอบสวนเบื้องต้นจูงใจเชื่อมโยงกับลัทธิอิสลามิสต์หัวรุนแรง นะครับมือมีดซึ่งเป็นชายวัย ยี่สิบเก้า ยี่สิบห้า ปีฮะถูกจับกุมได้ในที่เกิดเหตุ Sky News รายงานว่าผู้ต้องสงสัยเป็นชาวอังกฤษเชื้อสายโซมาเลียขณะที่เจ้าที่ตำรวจยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดของคดีซึ่งถือว่าเป็นเหตุฆาตกรรมสสอังกฤษเขตเลือกตั้งครั้งนี้ครั้งที่สองในรอบ ห้า ปี ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นชัดเจน นะครับว่าตอนนี้เหตุการณ์ความรุนแรงก็กลับมาเกิดขึ้นนะฮะอีกรอบหนึ่งในตะวันออกกลางสหรัฐอเมริกาหลังจากพลาดก็แสดงความรับผิดชอบนะครับด้วยจ่ายการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้เสียชีวิตนะครอบครัวผู้เสียชีวิตทั้งหมดสิบราย หลังจากที่กำลังจะถอนทหารออกจากอัฟกานิสถานแต่ปรากฏว่าถูกถล่มที่บริเวณสนามบิน นะครับกลางกรุงคาบูทำให้เจ้าที่สหรัฐอเมริกาเสียชีวิตนะสหรัฐอเมริกาก็บอกว่าจะเอาคืนแต่เอาคืนผิดที่นะข่าวกรองพลาด ไปยิงใส่ประชาชนก็เลยส่งผลทำให้สหรัฐอเมริกาต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ที่น่าสนใจคือเหตุการณ์ที่อังกฤษนะครับปรากฏว่าสสฝั่งรัฐบาลก็โดนเล่นงานเหตุการณ์นี้ นะครับกลุ่มอิสลามิตหรือกลุ่มที่ใช้ความรุนแรงคือกลุ่มอิสลามิตเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มที่อยู่ในตะวันออกกลาง ซึ่งค่อนข้างจะแค้น นะครับอย่างหนักเลยสำหรับทางฝั่งของอังกฤษสหรัฐอเมริกาออสเตรเลียฝรั่งเศส นะครับซึ่งเป็นกลุ่มกระบวนการนาโต้ที่รุกในตะวันออกกลางกลุ่มก่อการร้ายนี้จึงเกิดขึ้นและใช้มาตรการในการตอบโต้ฝั่งอังกฤษนะครับอย่างต่อเนื่อง ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง สองรายฮะนักร้องชื่อดังของประเทศไทย นะครับก็เสียชีวิตนะครับในขณะที่อังกฤษสสก็ถูกแทงเสียชีวิตภัยธรรมชาติเกิดแผ่นดินไหวเขย่า สี่จุดแปด ที่บาหลี นะครับในประเทศไทยเกิดน้ำท่วมอย่างหนักโควิด สิบเก้า การบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากตอนนี้ยอดโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยยังคงทะลุหมื่นยืนอยู่บนหมื่นอย่างต่อเนื่องโดยอัตราเฉลี่ยประมาณ หมื่น คนการเสียชีวิตของคนจำนวนมาก กำลังเกิดขึ้นไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเกิดขึ้นทั่วโลกแต่ ประเด็นที่น่าสนใจคืองานสังเคราะห์ งานสังเคราะห์การเปิดประเทศ ในออสเตรเลียตอนนี้ก็ต้องชะงักที่จะเปิดขึ้นในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับสกอตต์ มอริสันนายกรัฐมนตรีของออสเตรเลียต้องเบรกอย่างกระทันหัน หลังจากรัฐมนตรีของเขาก็ออกมาประกาศ ว่าวันที่หนึ่งพฤศจิกายนจะเปิดประเทศนะครับหลังจากที่การเปิดประเทศนั้นแน่นอนฮะก็จะเปิดอย่างไม่มีเงื่อนไขสนับสนุนการท่องเที่ยวแต่ตอนนี้ติดเบรกหัวทิ่ม นะครับระงับการเปิดประเทศแบบกระทันหันและให้เข้ามาได้เฉพาะคนที่มีสายสัมพันธ์กับสหรัฐขออภัยกับออสเตรเลียเท่านั้นคนอื่นนอกจากนี้ออสเตรเลียยังคงไม่ยอมให้เปิดที่ผ่านมาการแข่งขันระหว่างไทยกับออสเตรเลียซึ่งแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ให้เป็นอันดับหนึ่งของโลกปรากฏว่าออสเตรเลียนำมาตลอดนะครับจนสุดท้ายไทยสามารถเอาชนะได้ในเฟสที่หนึ่งแต่ ปรากฏว่ารัฐบาลเนี่ยกาดตกเสียเองวางกลยุทธ์ทางการเมืองผิด ในประเทศไทยจึงอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ประมาณนี้วิ่งไปวิ่งมาอยู่ประมาณนี้นะครับ ทำให้ไทยกลับมาอยู่ในอันดับต้นๆผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า การเปิดประเทศในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับรัฐบาลของไทยก็ยอมรับนะครับว่ายอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จะพุ่งสูงขึ้น และตอนนี้สายการบินต่างๆก็เต็มสตรีมเปิดพื้นที่เต็มพื้นที่นะครับให้สนับสนุนการท่องเที่ยวเพื่อเปิดประเทศต้องมาเสี่ยงกันนะฮะใครไม่ได้ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า รีบไปฉีดฮะเพราะตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเขาจะเปิดประเทศในขณะที่ประเทศอื่นยังไม่ยอมเปิดประเทศนะครับประเทศที่มีแนวคิดลักษณะใกล้ประเทศไทยเนี่ยมีทั้งหมดห้าประเทศโดยมีรูปแบบการดำเนินการนะครับที่เกิดขึ้นตอนนี้ ไทยใช้หลักของสหรัฐอเมริกาซึ่งเริ่มต้นในยุคของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งประสบกับความล้มเหลวจนทำให้ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และตายอย่างต่อเนื่องในสหรัฐอเมริกานับแสนคนนะครับเฉพาะเสียชีวิตอย่างเดียว เจ็ดแสน รายตอนนี้ก็เป็นสภาวะที่เสี่ยงนะครับรัฐบาลเกินเกมเสี่ยงเพราะว่าไม่มีเงินจะเยียวยาประชาชนมากมายเหมือนแต่เดิมแล้วนะครับจึงใช้วิธีการเปิดประเทศหวังจะทำการกระตุ้นเศรษฐกิจและหวังที่จะเอาท่องที่เงินจากการท่องเที่ยวนะครับมาทำการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งเป็นสิ่งที่อันตราย นะครับอย่างไรก็ตามรัฐบาลเขาจะลองฮะเราประชาชนคนธรรมดาก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวให้ดีสถานการณ์แบบนี้ผมเรียนไปแล้วนะไม่เห็นด้วยและเป็นหลักคิดที่ผิดแต่เมื่อเขาจะทำเขาจะลอง นะครับและก็รู้ว่าตัวเลขจะเพิ่มสูงขึ้นอยู่แล้วนะครับก็ลองดูฮะว่าผลจะออกมาอย่างไรเราประชาชนคนธรรมดาตอนนี้สถานการณ์ต้องเตรียมพร้อมโดยเฉพาะการฉีดวัคซีนและทานการทำประกันชีวิตให้กับตนเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทองให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา